สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าสวัสดีพี่ๆทางสปปลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าน้องหวึงก็มีลงสูตรเม็ดเดียวไปแล้ว ชุดสองตัวบนล่างนะคะ อันนี้ก็คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเบิ่งซื้อสูตรดีๆเด้อค่ะเด้ออ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูอ่ามาดูผลกันก่อนเนาะมาดูผลของงวดวันที่อ่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋างวดผลของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะผลที่ออกก็คือสามศูนย์ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเนาะอ่าสามน้องหวึงในตารางก็ไม่มีนะคะ รอบนี้อ่าศูนย์มาเนาะศูนย์มาสองรอบนะคะเก้ามาหนึ่งนะคะ แล้วก็แปดน้องหวึงไม่มีอ่าเจ็ดมาหนึ่งนะคะ ขาดเฉพาะสามกับแปดเนาะขาดสามกับแปดเพราะว่าอันนี้ก็สองตัวสามตัวสี่ตัวนะคะ ขาด ขาดสามกับแปดนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะเนาะสามศูนย์น้องหวึงก็ไม่มีนะคะอ่าสามศูนย์หลุดไปนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ามาตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์มาเก้ามานะคะ อันนี้ศูนย์เก้ามาตารางกำลังวันนะคะ ส่วนสามตัวเก้าแปดเจ็ดนะคะเก้าแปดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดน้องหวึงก็ไม่มีนะคะ รอบนี้อ่าสูตรนี้หลุดหลุดตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตารางกำลังวันเข้าศูนย์เก้านะคะอ่าเข้าตารางกำลังวันเนาะยังไงก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าดูสถิติของเดือนนี้นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดเข้ามาตลอดนะคะ พี่น้องจ๋ามาสะดุดงวดนี้เนาะเข้าแปดงวดติดสองสี่หกแปดอ่าเข้าแปดงวดติดนะคะ ส่วนมากจะเข้าล่างอ่าเกือบแตกสามตัวก็มีมาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างก็มี อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอ่าแล้วก็มารอบนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเข้าเฉพาะตารางนะคะ มีศูนย์เก้านะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเข้าติดก็แปดติดแปดงวดติดเนาะมาสะดุดงวดที่เก้านะคะอ่ารอดูของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับวันศุกร์เนาะอ่ารอรอลงผลพร้อมกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋างวดนี้ก็ขอให้มานะไม่พลาดแค่งวดเดียวเนาะพี่น้องจ๋าอ่ามาตามต่อกันนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบเก้าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์มานะคะพี่น้องจ๋าอ่าทางเฟซนะคะทางเฟซน้องหวึงไม่มีเวลาตอบนะคะเพราะว่าแชทเยอะมากเลยอ่าถ้าอยากแอดเข้ากลุ่มก็แอดได้นะคะพี่น้องจ๋า ไอ ดี ไลน์อยู่ อ่าน้องหวึงวางไว้ในชุมชนเนาะในโพสต์ไว้ในชุมชนนะคะ เออเอา ไอ ดี ไลน์ไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะน้องหวึงจะเขียนให้ใหม่ เอาทิ้งไว้ไหนแล้วนี่ สักครู่นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม ไลน์นะคะพูดคุยทักทายแบ่งปันแนวทางกันในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะก็แอดไลน์มาได้นะคะแอดมาแล้วก็บอกน้องบึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ จะได้ดึงถูกคนเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องบึงดึงผิดคนนะคะอ่ะทักบอกด้วยนะคะ แนวทางนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะปะปนกันไปนะคะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเก้านะคะ อ่าถ้ายังไม่ได้ตอบแชทใครอ่าก็น้องหวึงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ลิงก์ที่แชร์ไปนะคะไม่ต้องรอนะคะกดเข้าไปแล้วดูได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า กดเข้าไปกระเบื้องได้เลยเด้อค่ะเด้ออ่าถ้า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ อ่าถ้าเด้งถ้าเด้งขึ้นก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ อ่าเพราะว่าแชทมานี่ สามสิบสี่สิบได้น้องหวึงตอบไม่ทันนะคะพี่น้องจ๋ากดเข้าไปดูในในลิงก์หรือเข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะ อ่ามาดูตารางกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ตารางวันนี้ก็จะมีศูนย์นะคะ สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่งอ่ารอบนี้เพิ่มตัวหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเพิ่มสามนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะก็จับในตารางได้นะคะนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่าสำหรับตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะก็จะมีเก้าหนึ่ง สามสี่ เจ็ดหก เจ็ดสาม ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า มีเก้าเจ็ด เก้าสาม หกเก้า นะคะ อ่า แล้วก็หกหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูชุดกันเนาะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ อ่า ก็หลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชื่นชอบนะคะ อ่า ชุดกันก็จะมีห้าหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ อ่า แล้วก็ แปดสาม นะคะ อ่า แล้วก็ชุดสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันก่อนเนาะว่าจะชอบตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ อ่า สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็คือ เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า เก้าสาม นะคะ แล้วก็ หนึ่งแปดห้าหก นะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งศูนย์ นะคะ อ่า ถ้าใครชื่นชอบ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋าก็ใส่ลงไปด้วยเด้อนี่ จับในนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับให้นะคะ หรือพี่น้อง อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับเด้อ อ่า มาดูชุดสามตัวกันนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดสามตัวนะคะ อ่า ย้ำนะคะ น้องหวึงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่า ชุดสามตัวก็จะมี เจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม ห้าหกเก้า นะคะ อ่า ถ้าใครชอบก็ตัดเล่นได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า ถ้าชอบก็จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ